กล่องบ้านี่อ่ะทุกคนเมื่อคืนเนี้ยมันสั่นทั้งคืนเลยเว้ย เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ
อืมเหม็นเหี้ย
เกิดเรื่องแล้วพี่ ผมไปเจออะไรไม่รู้พี่ในกล่องเนี่ยผมจะทำไงดีวะ ผมเปิดเจอแบบเนี้ย
เผา
เผาทิ้งหมดเลยเหรอพี่
เออเผาเลยยิ่งรูปยายแก่ๆนั่นน่ะอย่าเก็บไว้เด็ดขาดเพราะว่าเดี๋ยวเขาตามมาเอาลูก
เอ้ามึงไอ้เชี่ยโบ๊ทมึงไปทำอย่างนั้นได้ไง โอ้ยทุกคนเมื่อคืนผมนอนไม่หลับเลยเว้ยผมไม่นึกว่าเหตุการณ์ซ้ำแบบนี้มันจะเกิดขึ้นกับผมอีกแล้วโอ้ยอันนี้ก็กลับมาไทยแล้วก็ยังเจออีกอ่ะเฮ้ยนั่นมันเป็นเรื่องบ้าอะไรของมันวะเนี่ยหรือว่ามันจะตามมาที่เกาหลีวะ โอ้ย ไอ้กล่องบ้านี่อ่ะทุกคนเมื่อคืนเนี้ยมันสั่นทั้งคืนเลยเว้ยมันสั่นได้ไงอ่ะข้างในมันมีอะไรหรือเปล่าวะทุกคน ผมไม่น่าไปขนมาในป่าเลยตั้งแต่วันนั้นน่ะแล้วก็ยังไม่มีกุญแจเปิดซะด้วยดิ เกิดแต่เรื่องซวยทุกทีจะหลับจะนอนก็ไม่ได้นอนเลยอ่ะเพราะเสียงไอเนี่ยทั้งคืนอ่ะทุกคน
ฮัลโหลว่าไงวะ
ฮัลโหลไอ้บอสมึงจำกล่องนั้นได้เปล่า
กล่องอะไรวะ
ก็ไอ้กล่องที่มึงเอามาไว้บ้านกูเมื่อวานเนี่ย
ไอ้กล่องที่เราไปเอามาจากป่านะ
เออไอ้กล่องที่เราไปเอามาจากป่าวันนั้นแหละที่มันมีกุญแจล็อกอยู่อ่ะ
เออจำได้เลยวะทำไมวะ
กูโดนเล่นแล้วอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นวะ
กูไม่รู้ไอ้เหี้ยมึงลองมาดูเองเออมารีบมาบ้านกูด่วนเลยตอนเนี้ย
เคเคเคเดี๋ยวรีบไป
โอ้ยทุกคนผมไม่รู้จะทำไงละผมก็คงต้องปรึกษาเพื่อนนะครับหาทางออกที่จะเปิดไอ้กล่องบ้าเนี้ยเว้ยว่ามันเป็นเพราะอะไรทำไมมันถึงสั่นทั้งคืนเลยเว้ยจนผมไม่ได้หลับไม่ได้นอนหรือไอ้ผีที่มันอยู่เกาหลีมันตามผมมาถึงไทยวะผมจะลองมาพิสูจน์ว่าในกล่องเนี้ยมันจะมีอะไรเดี๋ยวรอไอ้บอสมาก่อนนะทุกคน
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ
มึงมาแล้วก็ดีก็ไอ้กล่องนี่แหละเมื่อคืนเนี่ยแม่งกูไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยเว้ย
ทำไมวะ
ไม่รู้แม่งเสียงกึกกักกึกกักกึกกักทั้งคืนอ่ะเหมือนกล่องมันสั่นเองได้เว้ยซึ่งข้างในนี่กูไม่รู้มันมีอะไรไงมันล็อกอ่ะ แต่แม่งไม่มีกุญแจมันเนี่ยที่เราไปเอามาจากในป่าวันนั้นอ่ะลงขโมยอ่ะเหมือนมีคนอยู่ข้างในเว้ยแต่กูไม่รู้เว้ยว่าคนแม่งจะเข้าไปอยู่ในกล่องขนาดแค่นี้ได้ไงวะเอาไง
เฮ้ย มันมีตัวอะไรอยู่ข้างในหรือเปล่าวะพวกแมวพวกหนูอะไรเงี้ย
เรายกไปทำลายก่อนดีไหม เพราะว่าถ้าเกิดเอาไว้ในห้องกูอีกคืนนึงอ่ะกูอาจจะโดนเล่นหนักถึงชีวิตได้เลยนะเว้ย
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
มึงจะเบียวทำไมอันนี้เรื่องจริงสาระเลยไอ้เหี้ยเอาไงกับกล่องเนี้ย
ไอ้เหี้ย เอาไปข้างนอกก่อนไหม
ว้ายกมานี่ยกมานี่
โอ้ย
โอ้ย
อะไรอยู่เนี่ยแม่งหนักชิบหายเลย
อุ้ยกล่องนั้นโคตรหนักเลยอ่ะไอ้บอส
เฮ้ย แล้วมันล็อกอยู่นี่ไง
ล็อกด้วยเนี่ย โอ้ย กูอยากรู้อ่ะข้างในแม่งมีอะไรวะทำไมมันถึงล็อกขนาดนี้วะบอส
ลองส่องดูดิ
ไอ้ที่ไม่เห็นอะไรเลย
แต่กูได้กลิ่นแปลกๆว่ะ
กูได้กลิ่นเหมือนกลิ่นธูปอะ
เหมือนตัวอะไรตายอ่ะ
เอาไงดีอะต้องไปตามล่าหากุญแจก่อนไหมเพราะว่าเราแม่งไม่มีกุญแจกันเลยนะเว้ยถ้าจะเปิดออกอะหรือว่าเราควรไปให้ช่างตัดออกให้วะ
โอ้โห เรายกมานี่แล้วเอาไงดีวะ
เอาไง ให้ช่างตัดออกไหมหรือมึงมีขวานเอาคงเอาขวานอะไรมาทุบไหม
เฮ้ยกูมีไอเดีย
อะไรวะ
นี่เลยกุญแจ
เฮ้ยมึงเคยดูในหนังปะ
ใช่
ที่มันไขอย่างเงี้ย
เออ
เทคนิคนี้อาจจะได้เว้ยตามที่กูเคยดูในหนังนะเว้ยวิธีไขเว้ยนี่ทำมันเนี้ยให้เป็นตัวเงี้ย ตัวโค้งๆเงี้ยอ่าเป็นเหมือนแม่ประแจนะครับเวลาเราจะแฮกกุญแจนะไขเข้าไป
โหโคตรมืออาชีพเลยว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ออกว่ะเดี๋ยวลองอีกรอบนึงกูคิดว่าอันเนี้ยมีโอกาสสูงกว่าเพราะว่าเป็นแม่กุญแจแบบโซโล่ เฮ้ย
โอ้อะไรเนี่ย
เฮ้ยกูเลิกทำแล้วไอ้เหี้ยแม่งยากจังวะแล้วกูจะเปิดยังไงเนี่ยเหี้ย
เฮ้ยใจเย็นดิ
กูว่าพังมันเลยไหมจะได้จบๆคือเปิดง่ายๆไปเลยอ่ะ
เฮ้ยใจเย็นก่อนไอ้น็อตใจเย็นก่อน
เฮ้ย
เมื่อคืนมึงยังกลัวมันอยู่เลย มึงทำแบบนี้ได้ไงเนี่ย
เหี้ยเฮ้ยก็กูอยากเปิดมันน่ะ
เฮ้ย
อะไรวะ
กูลืมไปเมื่อเช้าอ่ะระหว่างที่กูมาหามึงอ่ะที่มึงโทรเรียกกูอ่ะ
เออ
กูเจอนี่ตกอยู่ข้างทางอ่ะ
เฮ้ย
เออกูก็เลยเก็บมา
กุญแจเหรอกุญแจอะไรวะ
กูคิดว่าเป็นกุญแจบ้านมึงไง
เฮ้ยมึงลองไขเลยกูว่าไม่ใช่แล้ว
มันมีหลายดอกมากเลยอะเฮ้ยโลโก้เดียวกันเชี่ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยไขได้เฉยเลยอ่ะ
เชี่ย ออกเร็ว
เฮ้ยเหลืออีกดอกเดียวก็จะจบเลยเพื่อน
เชี่ยอันนี้ไข่ไม่ออกหรออันนี้ไม่ใช่วะ
เฮ้ย เฮ้ยไขได้เฉยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
มึงไปเจอมันมาได้ไงวะ
กูไม่รู้
เอาไงดีอะทุกคนเดี๋ยวผมจะลองเปิดดูนะครับว่าข้างในเนี่ยจะมีอะไรถ้าเกิดมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับผมหรือบอสบี้นะครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับเป็นคลิปนี้นะครับเป็นหลักฐานผมกับบอสบี้จะลองเปิดกล่องไอ้บ้านี่ดูมึงว่ามันคือกล่องอะไรวะ
ว่ามันต้องเป็นกล่องที่แบบพวกค้าของเถื่อนอ่ะมันลักลอบเข้าประเทศหรือเปล่าวะเพราะว่าแบบลักษณะกล่องแบบนี้ไม่ค่อยเห็นนะถ้าเป็นขนส่ง
อืม ขนส่งมันขนมาได้ยังไงของมันวะที่เราไปเจอแฟดอยู่ในป่าผมว่าเรื่องนี้เว้ยมีแค่พวกผมนี่แหละที่จะพิสูจน์ความจริงได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นี่ลมอะไรวะเชี่ย
ถ้าของมันเข้าตัวกูอะทำไงอะมึงเปิดดีกว่าไหม
ของอะไรวะไร้สาระ
ไม่รู้แม่งอาจจะมีคนทำของก็ได้เว้ย
โอ้โหย
เฮ้ยเมื่อคืนนี้กูโดนเล่นหนักนะเว้ยเอาจริงดิ
เคยเจอแมวบ้านมึงหรือเปล่า
อะไรวะเนี่ยเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ
อืมเหม็นเชี่ยโคตรเหม็นเลยอะเออ
หมอปลาปะเนี่ย
เออ เออ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ดูของข้างในดิ
อะไรอ่ะ
มีแต่อะไรไม่รู้อ่ะเป็นญี่ปุ่นเลยนะเว้ย
อะไร เออนี่ตุ๊กตาญี่ปุ่นเนี่ย
แล้วรูปยายแก่นี่คือใครวะเนี่ยเฮ้ยแม่มึงหรือเปล่า
ไม่ใช่แม่กูสาวกว่านี้
ทำไมสภาพมันถึงเละแบบเนี้ย
อะไรอ่ะ มีอะไรอยู่ข้างในด้วย
ไม่รู้ดิแต่ทำไมหุ่นรูปปั้นเชี่ยหน้าตาอย่างน่ากลัว
แม่งเหม็นมากเลยอ่ะ
ดูดิดูหน้ามันดิหัวโล้นด้วย
เฮ้ยอันนี้ผมจริงปะเนี่ย
เฮ้ยมึงเล่นอะไรอ่ะ
เหม็นเหี้ย
เชี่ยโดนเล่นแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้
อันนี้เป็นพวงมาลัยเอาไว้ไหว้เปล่าวะโอ้ยแสดงว่ายาย
แต่มันเหมือนไหว้ไหว้เจ้าอะไรสักอย่างมึงดูตรงนี้ดิ
นี่มันขนมไอ้นี่นี่หว่า
ขนมญี่ปุ่นอะที่เขาเอาไว้ไหว้อะ
ขนมโก๋ไม่ใช่เหรอวะ
ขนมญี่ปุ่น
อะไรอะเส้นอะไรอะ
ไหนมึงลองชิมดิ
เฮ้ย เฮ้ย เฮีย โคตรอร่อยเลย
ขนมไหว้เจ้านะทุกคนเดี๋ยวเราลองจัดดีๆกันดูดิว่ามันจะเป็นยังไง กูว่ามันต้องเคยอยู่แบบนี้มาก่อนไหม ทุกคนครับตอนนี้ผมก็ได้จัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมคิดว่ามันน่าจะเคยอยู่แบบนี้มาก่อนเว้ยก่อนที่จะถูกนำส่งมานะก็คือเหมือนเป็นเซตไหว้เจ้าอะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะครับในกล่องสุ่มกล่องนี้ดูดิมีรูปอาม่าไหว้พร้อมกับมีรูปหุ่นรูปปั้นสามตัวนะครับพร้อมกับของเซ่นไหว้และตุ๊กตาญี่ปุ่นนะทุกคน
ข้างในมีเสียงอะไรด้วย
มีเสียงกระดิ่งด้วยทุกคนแถมยังมีกระดาษปริศนาที่เป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยทุกคน
เฮ้ย
ซึ่งผมอ่านไม่ออกกับกล่องดำที่มีการผนึกพิธีกรรมทางศาสนาอะไรของเขาก็ไม่รู้นะทุกคนซึ่งก็เปิดไม่ออกเหมือนกัน
เออว่ะ
ผนึกด้วยเทียนไว้เปิดไม่ออกจริงเป็นเทียนขาวถ้าบ้านเรามันต้องเป็นเทียนสีเหลืองเนาะพร้อมกับตุ๊กตาฝรั่ง
นี่มันเบบี้ทรีเปล่าวะ
บี ดี ที รุ่นใหม่หรือเปล่า
เป็นตุ๊กตาลูกเทพอะ
แต่ดูสภาพมันเยินมากเลยนะ ไม่รู้ว่าของใครเว้ย
โห ของคุณยายเขาเปล่า
ไม่รู้ว่าดิ เอาไงดีอะ ฮัลโหลพี่
เออ
ทำอะไรอะ
นอนนี่เที่ยววานแม่งผื่นขึ้นเต็มตัวจะเอาไปนอนคุกเป็นนอนแต่นั่นเลย
เกิดเรื่องแล้วพี่
อะไรวะ
ผมจะบอกพี่ดีไหมอะเนี่ยผมไปเจออะไรไม่รู้พี่ในกล่องเนี่ยผมเปิดมาเลย ผมจะปรึกษาพี่เนี่ยมันมีรูปยายแก่กับอาหารเลยแล้วก็รูปปั้นแล้วก็กล่องดำอะไรไม่รู้อะแล้วภาษาญี่ปุ่นผมจะทำไงดีวะผมเปิดเจอแบบเนี้ย
เผา
เผาทิ้งหมดเลยเหรอพี่
เออเผาเลยยิ่งรูปยายแก่ๆนั่นน่ะอย่าเก็บไว้เด็ดขาดเพราะว่าเดี๋ยวเขาตามมาเอาลูก
นี่ฮะบอกอาร์มบอกให้ผมเผาอะทุกคน
เผาเลยครับระวังคืนนี้ยายมาหานะเว้ย
ผมก็ไม่รู้ไงว่าแบบจะทำยังไงกับรูปยายดี
ไม่รู้เลย แล้วเมื่อกี้ไอ้บอสแม่งแย่งของเซนไหวเขากิน
เฮ้ย
เฮ้ย ตายด้วย
เชี่ยเดี๋ยวมันก็โดนเล่น
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ใครอะเขาตามมาเอาคืนนู้น
เอาไงดีอะทุกคนไม่น่ามาเปิดกล่องนี้เลย
เผา เผาครับน้อง
เคพี่แค่นี้แหละเมื่อกี้ผมโทรคุยกับบ่าวอาร์มนะครับบ่าวอาร์มแนะนำให้ผมนะครับเอารูปปั้นทั้งหมดเนี่ยไปเผาทิ้งนะครับเพราะว่ามันอาจจะเกิดภัยร้ายในอนาคตกับเราได้เว้ยมันอาจจะตามมาหลอกหลอนหรือมาฆ่าเราทีหลังได้แต่ถ้าเอาไปเผามันจะไม่ยิ่งแบบจองล้างจองผลาญเราหรอวะไอ้บอส
กลัวไม่นะถ้าตามศาสนาไทยแล้วอะการเผาคือการปลดปล่อยเว้ย
กูจะลองโทรไปหาผู้เชี่ยวชาญอีกหนึ่งคนเว้ยเดี๋ยวผมจะลองโทรหาโนบิคิมนะครับ เฮ้ยโนบิคิมมีเรื่องให้ช่วยว่ะ
เออว่าอะไร
พอดีไปเจอไอ้กล่องปริศนากล่องหนึ่งมาเว้ยซึ่งข้างในแม่งมีรูปปั้นกับของเส้นไหว้เว้ยเนี่ยเป็นเหมือนของประเทศญี่ปุ่นหรือเปล่าก็ไม่รู้เว้ยทำไงดีวะ
คิมแบบรูปใครมาวะพี่คนตายป่ะ
ไม่รู้เหมือนเขากำลังไหว้ยายแก่คนนี้อยู่เว้ย
มันอยู่ในกล่องอยู่แล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เออพร้อม
เฮ้ยเอาไปทิ้งเลย
พร้อมกับกล่องดำเนี่ย
ของแม่งใหม่กิ๊บอะไอ้เหี้ยของทุกอย่างแม่งใหม่กิ๊บหมดเลยเว้ย
ไม่ใหม่เว้ยโคตรเก่ามึงดูสภาพดิเยินอ่ะมึงดูตุ๊กตาดิ
ถ้าดูจริงๆอ่ะมันเยินมากเลยมึงเนี่ยมึงดูดิเฮ้ยหัวหลุดเฮีย
ไอ้เหี้ย มึงไปเล่นทำไมวะ
คิมเอาไปทิ้ง
ควรทำไงดีก็คือควรเอาไปทิ้งใช่ไหม
เออกูว่ามึงอย่าเก็บไว้เลย
โอเคขอบคุณมากเว้ยที่ช่วยเหลือกูขอบคุณขอบคุณโอเคครับโนบิคิมก็แนะนำให้ผมเอาไปทิ้งส่วนบ่าวอาร์มแนะนำให้ผมเอาไปเผานะครับเดี๋ยวผมจะลองโทรหาอีกคนนึงนะครับเผื่อเขาจะช่วยผมได้
ใครวะ
โฟร์ อาร์ ซี เอ็น ฮัลโหลครับ
ครับผม
คือผมมีเรื่องให้ช่วยนิดนึงอะครับเรื่องขอปรึกษาได้ไหมคือผมอะไปเจอไอ้กล่องไม้กล่องหนึ่งมาเว้ยในป่าแล้วผมเอามาเปิดแม่งเสือกเจอแบบเนี้ยผมไม่รู้ว่าผมจะทำไงดีเหมือนเป็นรูปหุ่นรูปปั้นกับของเส้นไหว้ยายแก่คนเนี้ยกับกล่องอะไรก็ไม่รู้ที่มันเปิดไม่ได้เว้ย
อุ้ย ระวังนะระวังนะ
ช่วยแนะนำหน่อยดิเมื่อกี้โทรไปหาบ่าวอาร์มบ่าวอาร์มบอกว่าให้เอาไปเผาโนบิคิมบอกให้เอาไปทิ้ง
เราไม่ควรเก็บไว้ไงมันเป็นของใครก็ไม่รู้
คือเอาไปทิ้ง
ใช่เผาเลยก็ได้โจเผาทิ้งไปเลย
เฮ้ย ขอบคุณที่แนะนำแล้วกันแต่แล้วถ้าเกิดมันจะตามมาล่าล่ะตามฆ่าตามอะไรเงี้ยมันจะไป
นั่นน่ะสิ เผาอ่ะมันจะไม่เป็นไรแต่ถ้าเอาไปทิ้งอ่ะมันจะตาม
โอเคเผาขอบคุณมาก
โอเคครับ
โฟร์ อาร์ ซี เอ็น ก็แนะนำให้นอตตี้เอาไปเผานะทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดเอาไปทิ้งเฉยๆแบบโนบิคิมบอกคือเขาอาจจะตามเรามาได้เว้ยอาจจะตามมาอยู่ในห้องเหมือนเดิมทั้งกล่องงั้นเราต้องเอาไปเผาทั้งหมดนี่
จะเผาจริงเหรอวะ
จริงดิถ้าเก็บไว้แม่งก็เหมือนเดิมอะชีวิตเราก็อาจจะไม่รอดกลับไปได้เว้ยเราแม่งเปิดมาครึ่งทางแล้ว
ไม่เอาดิ ไม่เอา
เฮ้ยมึงจะทำไงต่ออะ
กูอยากรู้เลยว่ามันในกล่องเนี้ยมันคืออะไรกันแน่กูยังยังไขปริศนานี่ไม่ได้เลยเนี่ยภาษาอะไรเนี่ย
เอางี้กูจะลอง Google แปลภาษาเอาจากที่กูลองสัมผัสดูนะซามาโกโตยเลยมวยห้อยช่วย
ไม่ไม่ไม่มึงอ่านผิดละมะยังพันเต้
โอ้ยกูได้อะไรจากมันบ้างไอ้กล่องบ้าเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยมึงลองโทรหาประธานดิ
เดี๋ยวผมจะลองโทรหาประธานดูเว้ยเผื่อประธานจะช่วยผมได้นะ
ใช่ได้ข่าวว่าเมื่อก่อนอ่ะเป็นทรงเก่าไม่ใช่เหรอทรงเจ๊อ่ะ
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลครับ
ค่ะ
ท่านประ
อะไรค่ะ
ท่านประธานครับ
ประธานไปหาพึ่งค่ะ
งั้นก็เลขาหม่อนก็ได้ครับ
ค่ะว่าไงคะ
คือผมแม่งมีเรื่องเครียดอะพี่ผมเลยจะปรึกษาพี่
ทำไมเป็นไร
ไปเจอกล่องไอ้เนี่ยแล้วมันเป็นยังไงพี่ให้คำปรึกษาผมหน่อยว่าผมควรทำไงดีคือหลายๆคนเขาบอกว่าให้ผมเอาไปทิ้งก็ไปเผาอะ
เฮ้ยโน้ต เฮ้ยมันเป็นของมันเป็นรูปเหมือนรูปคนตายเลยนะไหนดูใหม่ดิ
เนี่ยรูปยายแก่ก็ไหนไม่รู้แล้วก็ของเส้นไหวในรอยเพื่อนผมกัดนี่
นี่เนาะมันไม่ดีหรือเปล่าวะ
ทำไงดีวะ
เอาไปไว้วัดดีกว่าเอาไปให้หลวงพ่อดูก่อนว่ามันเป็นยังไง
ก็เป็นความคิดดีๆ
ใช่ อันนี้มันเป็นของคนตายนะ
ไปเจอในป่ามาจากนู้นนานแล้วก็เพิ่งมาเปิดดู
อุ้ยในป่าในเป็นไม่ใช่ที่ที่ดินเก่าเป็นป่าช้าอย่างนี้หรือเปล่าเขาไม่เรียกอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณครับ ทำไมแม่งต้องมาเกิดกับผมด้วยวะผมก็กลัวถ้าผมทำวิธีนี้ผมก็กลัวผมจะโดนแบบนี้แม่งแต่ละคนแบบความคิดเขาต่างกันเอาตามสัญชาตญาณของผมนะเว้ย
แล้วมึงไม่ปรึกษากูวะ
ผมจะเผามัน
ไม่กูไม่เผากูอยากรู้ไงว่ามันคืออะไรกันแน่
ทำไมวะ
เนี่ยทั้งไอ้กระดาษเนี่ยตุ๊กตาพวกเนี้ย แล้วก็รูปของอาม่าคนนี้อีกแล้วไหนจะกล่องนี่อีกกูอยากรู้ว่าข้างในมันมีอะไร
เอางี้กูคิดว่าเนี่ยอาจจะเป็นปริศนาสุดท้ายที่เราจะไขได้แล้วเราจะลองใช้ Google Translate แปลภาษาดูไอ้ข้อความบ้าเนี่ยแต่มันจะมีข้อความที่มันขาดไปด้วยดิ
ไม่เป็นไรเอาแค่แบบใจความสำคัญก่อนอยากรู้ว่ามันคืออะไรการไว้ทุกข์ในยามเที่ยงคืนบนต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ของศาลเจ้ามีตุ๊กตาฟางซึ่งเป็นตัวแทนของศัตรูที่เกลียดชังที่ถูกตอกเอาไว้ คำสาปไอ้เหี้ย
เฮ้ย จะโดนเล่นไหมเนี่ยอย่าบอกนะว่าไอ้กล่องไม้เนี่ยมันคือเอาไว้ผนึกคำสาป
มันบอกว่า เชี่ย
หรือว่าเป็นเพราะไอ้กล่องนี้วะเปิดไม่ออกด้วยนะ
กูว่ามันต้องมีอะไรแน่เลยวะหรือว่าคุณยายแกจะแบบทิ้งมรดกเอาไว้แต่ว่าลูกหลานแกแบบไม่ลงรอยกันหรือเปล่าวะ
อืม
ถ้าใครเปิดต้องโดนคำสาปอะ
กูกูว่ามีโอกาสเป็นไปได้วะ
แต่เราไม่ใช่ลูกหลานไงเราจะรวยเลยนะเว้ย
มึงจะเปิดกล่องนี้จริงดิ
เออว่าในนี้แม่งต้องมีของมีค่าแน่เลยวะ
แล้วของพวกนี้เราไม่ทำลงทำลายมันก่อนเหรอวะ
เฮ้ยคอยว่ากันดิวะ
เฮ้ย มันก็คงจะเป็นตุ๊กตาธรรมดานี่แหละที่ตั้งรูปคู่กับคุณยายแก่นี่ไง
กูว่ามันต้องมีอะไรมีค่าอยู่อย่างเงี้ยมึงดูมึงฟังเสียง
กระดิ่งนั่นแหละ
ทองหรือเปล่าวะ เนี่ย
มีสองอันด้วย
คู่กันเลย
กูว่ามึงอย่าไปยุ่งกับของมันเถอะ
เฮ้ยกูอยากรู้อ่ะไอ้เหี้ยข้างในมีอะไรวะ
เฮ้ยมึงจะไปยุ่งกับของมันทำไมวะถ้าเกิดมึงโดนเล่นขึ้นมาทำไงอ่ะ
โดนเล่นไรกูคนพูด
เฮ้ย
อันนี้มันของญี่ปุ่นไม่มีหรอกตัวอะไรวะ
มึงจะไปเล่นอย่างนี้ได้ไง
เดี๋ยวลองนี้เหี้ย
เฮ้ย ไม่แตกด้วย
เนี่ยโคตรถึกอ่ะ
เอ้ามึงไอ้เชี่ยโบ๊ทมึงไปทำอย่างนั้นได้ไงเฮ้ยยิงกูเอ้ย มึงจะเล่นอย่างนี้ได้ไงวะเดี๋ยวมันก็เล่นมึงหรอก
เฮ้ย มึง ไม่มีอะไรเลยวะ
เฮ้ยแล้วมึงไปทุบมันทำไมล่ะรูปปั้นอย่างเงี้ยเดี๋ยวมึงก็โดนเล่นหรอกเผื่อมันสะกดวิญญาณไว้อะ
มึงเชื่อเหรอวะของแบบเนี้ยโอ้โห พูดไร้สาระมากเลยอันเนี้ย
เขาบอกให้เราเอาไปเผาเว้ยซึ่งมึงเอามาทำแบบนี้มันก็ไม่ได้ไอ้เหี้ยมึงเลิกทำเถอะว่าเอาไปเผาดีกว่าตามที่พวกพี่ๆเขาแนะนำอ่ะ
ว่าอันนี้มีค่าเว้ยอะไรวะน่ะ
ไม่รู้ดิ
หยกหรือเปล่าวะหรือกูไปขายแน่เนี่ย
เฮ้ยกูแนะนำว่ามึงอย่าไปเปิดดีกว่าไอ้เหี้ยเอาไปให้หลวงพ่อสวดทำพิธีก่อนก่อนที่มึงจะเปิดอ่ะ
เฮ้ยมึงอย่าไร้สาระดิประเทศไทยนะเว้ยเขาเห็นอันเนี้ยเขาคิดว่าเป็นของเด็กเล่นมึงบ้าหรือเปล่า
มันใช่หรือเปล่า
ใครมันจะไปเชื่อวะ
เปิดไม่ออกหรอกต้องไปทำพิธีก่อนกูดูแล้วนะหนาเตอะขนาดเนี้ย
อืม
รอยเขาลงพิธีไว้เนี่ย แล้วมึงจะไปทำอะไรกล่องมัน
กูอยากรู้อ่ะ
ทำพิธีก่อน
พิธีอะไรวะ
ถ้ามึงมาเปิดเองอย่างเงี้ย เดี๋ยวมึงก็โดนเล่นอีกแล้วตอนนั้นมึงจำไม่ได้เหรอวะที่มึงสลบไปอ่ะ
อันนั้นของไทย
มันก็เหมือนกันไอ้เหี้ยญี่ปุ่นมันแรงกว่าของไทยอีกนะเว้ย
มึงรู้ได้ไงเป็นเด็กญี่ปุ่นเหรอวะ
เฮ้ยเปิดอย่างนี้แม่งก็ไม่ได้เว้ย
โอ้โหแม่งแน่นตึบเลยอ่ะ
กูว่ามึงทำไงมันก็แกะไม่ออกหรอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมึงเล่นอย่างนี้ไม่ถูกไอ้เหี้ยพังหมดแล้วเฮ้ย เฮ้ยมันเล่นอย่างนี้ไม่ได้ ไอ้บอส โอ้ย
มันไม่ออกวะ เฮ้ย
อะไรวะน่ะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
ไม่รู้ เฮ้ย เฮ้ยมึงเป็นไรบอสเฮ้ย เฮ้ยไอ้บอสเฮ้ยเป็นไร เอ้าชิบหายแล้ว ผมแม่งไม่นึกว่าไอ้บอสแม่งจะหนักขนาดนี้เลยเว้ยขนาดที่ต้องหามตัวส่งโรงพยาบาลขนาดเนี้ยแม่งอาการแม่งหนักเลยเนี่ยถ้าทำคอนเทนต์แล้วเกิดเรื่องแบบนี้ มันมันเกินไปว่ะ ผมจะไม่ทำคอนเทนต์แนวนี้อีกแล้วมันอาจถึงต่อชีวิตเลยนะเว้ยตอนนี้ไอ้บอสเข้าห้องฉุกเฉินนะทุกคน ผมว่าแม่งเริ่มเป็นเรื่องใหญ่ละเดี๋ยวจบเรื่องเนี้ยผมจะกลับไปเผา ของในกล่องนั้นให้หมดเลยเว้ยเรื่องทุกอย่างมันจะได้จบ กูล้างแค้นให้มึงแล้วนะ กูล้างแค้นให้มึงแล้วนะเว้ยบอส